สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไอเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาแนะนำรถเข้าใหม่คันหนึ่งนะครับ ซึ่งบอกเลยว่านะครับสภาพมาใหม่นะครับ ยังสวยสดขนาดนี้นะครับ ถ้าเราชงเสร็จแล้วนะครับ จะสวยขนาดไหนนะครับสำหรับคันนี้เนาะ ตัวนี้นะครับเป็นเจ้า Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับ Extremo นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยนะครับว่าได้รถระดับผู้บริหารขนาดนี้นะครับ ในราคาถูกขนาดนี้นะครับ บอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ เป็นรถรุ่นที่ทางลูกค้านะครับ ตั้งกลุ่มเป้าหมายกันนะครับ ว่าค่อนข้างที่จะหลุดมายากนะครับ แล้วเราก็หามาได้แล้วนะครับ อีกหนึ่งคันเนาะสำหรับคันนี้นะครับ มาไวไปไวแน่นอนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ บอกไว้เลยนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าลูกค้านะครับ กลุ่มเป้าหมายหายากจริง ๆนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาดูตัวรอบรถคันนี้เลยนะครับ แล้วก็ภายในด้วยนะครับสภาพสดๆก็ยังสวยขนาดนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันในส่วนของด้านหน้าคันนี้กันก่อนนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับเป็นชุดโครเมียมสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเราทำความสะอาดนะครับ จะใส่วิ้งเลยนะครับ แสบตานะครับ ตัวเรือนไฟนะครับจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสำหรับคันนี้นะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ อยู่ที่ด้านในด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขัดให้ใหม่เงาเงาขาวๆสวยๆเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะไม่ยากนะครับ งานง่าย ๆนะครับของทางเราเนาะ คันนี้นะครับได้ไฟตัดหมอกนะครับ ตกแต่งขอบด้วยนะครับ โครเมียมเช่นเดียวกันนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้เป็น Extremo นะครับ มีสเกิร์ตนะครับ และสปอยเลอร์ตกแต่งนะครับ ด้านนอกและด้านในสวยงามนะครับ เป็นชุดแต่งแท้จากโรงงานนะครับ ตัวล้อนะครับเป็นแม็กอัลลอยแท้จากโรงงานนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นรหัสอ่าสองหนึ่งห้านะครับทับห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับสำหรับคันนี้เนาะตัวยางนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เป็นยางปีใหม่นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่ามาดูต่อนะครับ ประตูนะครับ ประตู สวยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นสีขาวมุกนะครับอ่าติดฟิล์มให้แล้วนะครับ พร้อมกันสาดนะครับ สวยงามนะครับ กระจกนะครับ เป็นปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ ตกแต่งดีไซน์สวยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบรถคันนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะพาไปดูภายในกันนะครับ ในส่วนของเรือนไฟด้านหลังนะครับ ชุดโคมไฟนะครับ เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ดีไซน์สวยหรูนะครับ สไตล์รถผู้บริหารนะครับ ตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ จี Extremo นะครับสำหรับคันนี้เนาะ ชุดแต่งสเกิร์ตสปอยเลอร์ครบนะครับ มีคิ้วฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะครับ พร้อมกับไฟทับทิมนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยทีเดียวนะครับ พาดูรอบๆรถนะครับ อันนี้คือรถที่เพิ่งเข้าใหม่เลยนะครับ สภาพยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับ ยังเนี้ยบขนาดนี้นะครับ ถ้าเราเก็บงานแล้วนะครับ ตัวรถคันนี้นะครับ จะเนี้ยบขนาดไหนนะครับ ลูกค้าลองคิดดูนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะครับคันนี้นะครับ ก็ใครจองก่อนนะครับ มีสิทธิ์ก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ หลุดมาแล้วนะครับหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้ เข้ามาหารถดูได้เลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมพาดูด้านในคันนี้กันเลยนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันในส่วนของแผงประตูก่อนเลยนะครับเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสวยงามนะครับชุดมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับสวยจริงๆนะครับตัวระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกนะครับปรับออโต้ทั้งสี่ด้านนะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับสภาพนะครับบอกเลยนะครับว่าสวยจริงๆนะครับพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction นะครับมีระบบ cruise control ให้นะครับ นี่นะครับแอร์แบ็กนะครับเต็มคันนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยนะครับ เรือนไมล์นะครับอ่าตัวเรือนไมล์นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ นะครับอ่า มาดูในส่วนของเครื่องเล่นเป็นวิทยุซีดีแท้จากโรงงานนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับสวยงามนะครับ มาดูในส่วนในส่วนของเกียร์คันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ อ่า เกียร์ออโต้นะครับตกแต่งโครงสร้างด้วยลายไม้สวยงามมากๆนะครับสำหรับคันนี้เนาะแล้วก็ที่พักแขนนะครับสามารถเลื่อนได้นะครับในส่วนนี้นะครับแล้วก็มีช่องเก็บของด้านในนะครับ สวยงามมากนะครับตรงนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมลองเปิดตรงนี้ให้พี่ดู นะครับเปิดออกมาก็จะมีช่องชาร์จไฟนะครับสิบสองโวลต์นะครับตรงนี้จะเป็นช่องใส่แก้วเนาะ อ่าและตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องเก็บของนะครับอ่าที่ ที่เขี่ยที่บุหรี่นะครับช่องชาร์จอะไรต่างๆนะครับในส่วนนี้ เนาะแล้วก็คันนี้นะครับเป็นสองโหมดนะครับ power mode และ normal mode นะครับสำหรับคันนี้ เบาะนะครับคันนี้นะครับได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำนะครับปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับทั้งคนนั่งขับนะครับและคนนั่งข้างๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ ตัวเบาะนะครับเดี๋ยวเราทำให้ใหม่นะครับให้สวยใหม่กิ๊กกว่านี้เลยนะครับสำหรับเบาะนะครับว่าตอนนี้รถมันเป็นรถเข้าใหม่เนาะก็คือแบบมาสดๆร้อนๆเลยนะครับแล้วมาให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับให้ดูเรื่อง body นะครับ body เป็นหลักนะครับและตัวเครื่องยนต์ นะครับสำหรับคันนี้เนาะส่วนรายละเอียดด้านในนะครับพวกเบาะพวกอะไรอย่างนี้เราเก็บรายละเอียดให้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ชนอ่าไม่มีชนแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ body ได้เห็นกันสดๆไปแล้วนะครับมีแอร์หลังให้นะครับเบาะหนังนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังอ่าสีดำเช่นเดียวกันนะครับมีที่พักแขนนะครับ อ่ามีที่วางแก้วสองจุดนะครับเบาะด้านในสามารถเปิดได้นะครับล้วงเก็บของได้นะครับ รถสวยมากๆนะครับในส่วนของเพดานนี่ยังไม่มีร่องรอยการเปื้อนนะครับหรือว่ายันอักขระอ่าลงเจิมอะไรใดๆมาเลยนะครับสำหรับคันนี้เนาะ นะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับเดิมๆยังสวยขนาดนี้นะครับถ้ารถชงเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับ ผมเลยรีบมารีวิวนะครับให้ลูกค้าดูกันนะครับสำหรับคันนี้ นะดูรายละเอียดด้านนอกได้เลยครับอันนี้คือสภาพสดๆเลยนะครับสดๆเลยนะครับผมย้ำนะครับสดๆเลย นะครับ สดๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ราคา สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอนะครับ เพชรยนต์นะครับ ยินดีให้บริการนะครับสำหรับคันนี้ มาเดี๋ยวมาดูรายละเอียดพวก ช่องเก็บของนะครับ และก็ตัวห้องเครื่องกันกันบ้างนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวผมพาดูแบบเรียวๆไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับ ขออภัย นะครับนะแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเค ภาพสั่นหน่อยไม่ว่ากันนะครับ sorry เลยนะครับ ขออภัยด้วยนะ เพราะผมว่าอ่าเร่งนะครับ เร่งด้วยนะครับ เพราะว่ามีเซลล์ท่านอื่นนะครับ รอต่อคิวอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านในนะครับก็กว้างขวางนะครับ มีแผ่นพลาสติกรองให้นะครับ สวยงามนะครับ ตัวโครงสร้างด้านในนะครับ ถือว่าสมบูรณ์นะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยโดนถอดนะครับ ไม่เคยโดนถอดไปทำสีนะครับ อันนี้มั่นใจนะครับ อ่า ตัวรอยซีลนะครับ เล็บจิกเข้านะครับ นี่นะครับ ถือว่าสมบูรณ์จริงๆนะครับสำหรับรถคันนี้ ใครพลาดเสียดายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครมาช้า นะครับ ใครลังเลนะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องลังเลนะครับสำหรับคันนี้ นะครับ สวยจริงๆ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างนะครับ อ่ะ มาดูเครื่องกันบ้างนะครับ เครื่องคันนี้นะครับ เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ เครื่องยนต์สดๆร้อนๆเลยนะครับ สภาพ ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับ ว่ารถเราเดิมแท้ขนาดไหนนะครับ สวยขนาดไหนนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีรอยน้ำมันเยิ้มนะครับ แห้งสนิทนะครับ เครื่องยนต์ถือว่าสวยมากๆนะครับ นี่คือสภาพที่สดสดสุดๆแล้วนะครับ คือสดมาจากลานเลยนะครับ ได้มาอย่างไงให้ลูกค้าดูแบบนั้นเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดกันเลยทีเดียวนะครับ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าเรา maintenance มาตั้งแต่ตอนรับซื้อตอนซื้อเข้าเลยนะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับ มาเช็คมาตรวจสอบได้นะครับ สวยมากจริงๆนะครับคันนี้ถือว่าเดิมๆก็สมบูรณ์แล้วนะครับอ่าถ้าเราชงเสร็จจะสวยขนาดไหนนะครับคันนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งนะครับ มาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับ มาดูรถเราได้นะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาใหญ่นะครับ ตั้งอยู่อ่าซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ กรุงเทพมินบุรีนะครับอ่าหรือจะสอบถามคันนี้นะครับ หรือต้องการรูปเพิ่มเติมนะครับ โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด ศูนย์ เจ็ด สาม หก สอง นะครับ ผมไอเพชรยนต์นะครับ คันนี้สวยมากจริงๆนะครับ เจ้า Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว G Extremo นะครับ ปี สองพันแปด นะครับ ราคานะครับ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าเปิดตัวมาประมาณล้านสามนะครับ ถือว่าเขาซื้อล้านสามเราซื้อสามแสนคุ้มสุดๆนะครับสำหรับตัวนี้ยังหล่อยังหรูยังโก้อยู่เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ขนาดผมเองยังชอบเลยนะครับ จริงๆนะครับ อ่ะสำหรับใครดูคลิปนี้จบนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ